Kick.
สวัสดีครับในวันนี้เรามาพบกับวงจรไฟเลี้ยวนะครับวงจรไฟเลี้ยวเป็นวงจรไฟวงจรหนึ่งที่สำคัญในการใช้งานนะครับซึ่งจะเป็นการแจ้งเตือนให้กับ คนขับรถคันอื่นทราบว่าเราต้องการเคลื่อนรถไปทางไหนนะครับซึ่งส่วนประกอบสำคัญก็คือไฟเลี้ยวนะครับจะใช้เป็นสีเหลืองอำพันก็จะมีหน้ารถ ด้านท้ายและอาจจะมีบริเวณด้านข้างรถนะครับแล้วก็หรือที่กระจกแล้วก็อีกที่ก็คือไฟเตือนที่เรือนไมล์ นะครับอันนี้คือ ในส่วนของ อุปกรณ์นอกจากนั้น ก็จะมีสวิตช์ไฟเลี้ยว ซึ่งจะใช้ สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นการ สั่งการการทำงานของไฟเลี้ยวพร้อมกับ สวิตช์กุญแจ นะในการทำงานของไฟเลี้ยวจำเป็นที่จะต้องเปิด สวิตช์กุญแจในตำแหน่ง IG นั่นก็คือในขณะที่เราติดเครื่องยนต์นั่นเอง ในวงจรเนี่ย จะมี flasher เป็นตัวควบคุมการทำงาน ที่ flasher ตัวนี้จะทำหน้าที่ทำให้เกิดการกระพริบของไฟเลี้ยวเกิดขึ้น ในส่วนการต่อวงจร ไฟเลี้ยวเราจะใช้ไฟจาก แบตเตอรี่เข้าสู่ สวิตช์กุญแจ ขั้ว AM1 หรือขั้ว B หรือแบตนะครับ จากนั้นจะใช้ไฟหลักๆจาก IG สวิตช์ขั้ว IG นะสวิตช์กุญแจนั่นเองขั้ว IG เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดตำแหน่งในตำแหน่ง IG มันถึงจะติดนะครับเราจะเอาไฟจาก IG ตัวนี้ไปเข้าที่ Flasher Relay ขั้ว IG ออกจากขั้ว IG นะครับ ออกจากขั้ว IG FSH เราจะมาเข้าที่สวิตช์ไฟเลี้ยว ที่ใช้ควบคุม สัญลักษณ์อยู่ด้านนี้นะครับ หลอดซ้าย เราก็จะเอาไปต่อเข้ากับ หลอดซ้ายทั้งหมด มีกี่หลอดถ้ารถยนต์มี ด้านหน้ากับด้านท้ายก็มี2หลอดพร้อมกับเรือนไมล์แต่บางรุ่นอาจจะมีบริเวณ กระจกนะครับกระจกมองข้างหรืออาจจะบริเวณด้านข้างตัวรถ ก็ต่อไปตามที่มีตรงนั้นนะครับในส่วนของด้านซ้าย turn นะครับ turn signal และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของกาวของ flasher มีหลายลักษณะตามที่ได้สอนไปแล้วนะครับเราต้องดูด้วยว่าเป็นแบบไหน แบบ2ขั้ว3ขั้ว นะครับดูให้ดีแล้วต่อให้ถูกต้อง อันนี้ด้านซ้ายเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเลี้ยวซ้ายสังเกตนะครับหลอดไฟเลี้ยวซ้ายจะติดทั้งหมด3ที่ ในวงจรตัวนี้มี ไฟเตือนที่หน้าปัด ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวท้าย ต่อมาด้านขวานะครับ เราก็ต่อไปที่หลอดขวา ไฟเลี้ยวขวาเช่นกันนะครับก็จะติด3หลอดนะครับ ที่เรือนไมล์นะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย ยังไงบ้างครับวงจรไฟเลี้ยวง่ายๆนะครับในส่วนของวงจรไฟเลี้ยวก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันวงจรต่อไปครับสวัสดีครับ